วันนี้แม่ค้าจะขายอะไรคะ
ขายลูกตอกตับสมัครค่ะ
เหรอคะ
ใส่ฉากด้วยค่ะ
เปิดร้านหรือยังคะนี่
ยังค่ะ
เตรียมของอยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
เสร็จง่ายไหมเนาะลูกค้าเต็มเลย เห็นไหมเนี่ยลูกค้านั่งรอแล้ว ลูกค้านั่งรอแล้วลูกค้ามาละคนหนึ่งละลูกค้าตัวหนึ่งละลูกค้า
Yes!
แม่ค้ากำลังจัดของอยู่ลูกค้าต้องใจเย็นๆขายอะไรมั่งคะเนี่ย
ขายเนื้อกับลูกดอกค่ะแต่พิซซ่าค่ะ
เหรอคะ แม่ค้ากำลังจัดร้าน ลูกค้านั่งรอ
กับมีกุ้งด้วยค่ะ
ลูกค้านั่งรอ จัดร้านเสร็จแล้วบอกด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็
สวัสดีค่ะร้านค้าเปิดหรือยังคะ
สวัสดี เสร็จแล้วค่ะ
ขายอะไรมั่งคะ
ขายข้าวต้มตับลูกตอกกับพิซซ่า ตับไก่ตับขนมหวานตับโดนัทตับ เค้กกล้วยหอมตับตะนับเบาตับน้ำตับไอศครีมตับ ลูกดอกตับเนื้อค่ะตับปลาติ๊กตับไก่ค่ะ
โอ้เยอะแยะเลย
Wow.
ตับกุ้งค่ะ
ค่ะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
เอาสเต็กเนื้อค่ะ
โอเคค่ะ บักไผ่เล็กนิดนึง
เอาแบบสุกพอดีนะคะ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาไก่ย่างด้วยนะคะ
ค่ะ ไก่ย่างแบบลูกตอกและไก่ย่างชิ้นใหญ่ค่ะ
เอาตัวโตๆเลยค่ะ
ได้แล้วค่ะ
เอาพิซซ่าอีกค่ะอีพิซซ่าด้วยค่ะ
มีพิซซ่าหน้าปูอัดตับพิซซ่าหน้าไก่ตับพิซซ่าหน้าหมูหยองตับพิซซ่าหน้าผักตับพิซซ่า หน้าน้ำมันเนสค่ะ
เอาหมูหยองค่ะ
โอเคค่ะ
หมูหยองกับสลัดนะคะ
สลัดอยู่ไหนคะ
นั่นไงคะผักสีเขียวๆนะคะ
เดี๋ยวก็เอาไปนึ่งก่อนนะคะ
ค่ นึ่งนานไหมคะนี่ เอาไปอบนานไหมคะ
1 นาทีค่ะ
อ๋อ1 นาที
ถ้าทาสีไป ได้แล้วค่ะ
เอาใส่จานด้วยสิคะ ลูกค้าจะได้กินไหมเนี่ย
ล้างเอาค่ะ
ลูกค้ามาคนหนึ่งแล้วค่ะ เสร็จหรือยังคะ
โอ้ย
เดี๋ยวน้ำใช่ไหมคะ
เอาน้ำส้ม
เอาพิซซ่ากับน้ำนะคะ ของฉันเอาพิซซ่ากับน้ำค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวขาดทุน
เอาผักด้วยนะคะ
เตรียมของหวานให้นิดนิดนึง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอาไอศครีมด้วย
แม่ค้าใจดีจังเลยค่ะ
เห็นให้ด้วย
น้ำดิฉันตอนไหนจะได้คะ
แต่กะ
Yes!
เดี๋ยวมาเจ๊กให้ด้วย
ค่ะ
Wow.
เดี๋ยวฉันมาเอานะคะเจ๊
ของฉันได้หรือยังคะ
ขาดทุนเบ็ด
ได้หรือยังคะ เสร็จหรือยังคะ เอาห่อกลับบ้านนะคะ
ค่ะ ขาดทุนเบ็ดเลย
มีส้มตำไหมคะแม่ค้า
แต่ไม่มีโค้กค่ะ
ไม่มีอะไรนะคะ
ไม่มีโค้กค่ะ
ไม่ใช่ มีส้มตำแต่ไม่มีโคก ตำยังไงคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ เสร็จหรือยังคะ สั่งกลับบ้านเสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะยังหมุนนั่นนี้อยู่ค่ะ
หมุนให้มันเป็นอะไรคะ
หมุนให้มันเป็นโดนัทค่ะ
เป็นโดนัท
แล้วก็ลองเอาไปทอดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ อาหารร้านน้องไอรีน
แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามน้องไอรีนด้วยนะคะ